ข้า วรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกรานนพพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจากริน พระสยามิน พระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลประสงค์ใด จงสฤษ จงสดังดังวังวฤหาฤทัย ดุจเจอถวายชัย
สวัสดีครับ PhanomMasOfficial เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวีสาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น กำนันตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีสวดพระอภิธรรมครบ 30 วัน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่วัดจอมแจ้งตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นายเหลือกำเนิดใสกำนันตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมครบ 30 วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลม่วงเจ็ดต้นร่วมกับวัดจอมแจ้งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์และประชาชนในพื้นที่ตำบลม่วงเจ็ดต้นได้ร่วมกันสวดพระอภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 และในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ครบ 30 วันหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรยังความโศกเศร้าเสียใจหาที่สุดไม่ได้แด่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทางตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านพร้อมใจการสวดพระอภิธรรมในวันนี้โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 400 คน
ทีเประเทจคาเมตรุวนกาเนเกหวตุมหิเก ตุ ธัมมสวนการโรอายังภะ
ปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุเทปัญจปัญญาสัญจจตุยภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทานเทนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทาเสวเตมิตันนะโมหาส สังฆาสาภิริโสตสิตเตติโนสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธินิโห ยตาอาตสัมมาปณิจเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจตัมมังคลมุตตมังคารโกจะนิวาโตจะสันโตติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวรตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยาจะอาริย
งานเทศกาลลอยกระทงตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จัดประกวดนางนพมาศจำแลง สาวประเภท2 ที่สาวจริงยังต้องยอมแพ้ นายวุฒิศักดิ์นาคบัว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่า กรรมการวัดโพธาราม หรือวัดดอนโพ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์จัดประเพณีลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรมไทยกลาง หรือวัฒนธรรมสมัยสุโขทัย เนื่องจากเมืองพิชัย เป็นเมืองสำคัญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เคยเป็นเมืองลูกหลวงของกรุงสุโขทัย เมืองหน้าด่านในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเคยเป็นตัวจังหวัดเก่าอีกด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยอีกว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้จัดประกวดนางนพมาศจำแลง สาวประเภท2 ซึ่งสวยงามและมากด้วยความสามารถ ทั้งการแต่งกายมารยาทเสื้อผ้า อวดโฉมบนเวทีการประกวดได้อย่างสวยงาม โดยผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คนเดินโชว์ แนะนำตัว และแสดงความสามารถอาทิ การรำฟ้อนเล็บ รำเทียน ศิลปะการต่อสู้ พร้อมรำดาบพ่นไฟ และการเต้นประกอบเพลง ซึ่งมีตำแหน่ง 10 ตำแหน่งไว้แย่งชิง เช่น ชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1-4 ขวัญใจบ้านหม้อ ผิวสวย การแต่งกายงาม ความสามารถพิเศษเด่น และนางงามป่าช้าแตก โดยมีนายณัฐพลบัวเข็ม นางสาวเมยวีนวลแย้ม และคณะเป็นผู้ดำเนินงาน
น้ำมนต์ก็เอามาด้วยนะคะ คุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่แสดง
จบราชภัฏ แต่ไปอยู่เขาอยู่ชมรม
ทุกทิวา ยังพระนามในใจไทย
ที่เรียนกับแม่ใช้น้ำมันเบนซินอมเป่านะคะ ไม่ได้นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะหมายเลข2ส่งไมค์ไปเลยลูก
มาที่ข่าวพลังงานครับ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2559 สำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ นำโดยนายชัยสิทธิ์สนิทไทย นายช่างเทคนิคปฏิบัติงาน และนายสุทัศน์ สุยจเร เจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าร่วมประชุมสัมมนา สรุปผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายทีมวิทยากร พลังงานจังหวัด หรือ อสพน.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการตลอดจนร่วมกันระดมสมองพิจารณาให้ข้อเสนอแนะแก่เครือข่ายทีมวิทยากรพลังงานจังหวัด ณ เดอะคาวาลิคาซ่ารีสอร์ท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้จะช่วยการประหยัดพลังงานได้มากเลยนะครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
นี่ กินให้หมดดิ ข้าวมันแพง ยุคนี้ต้องประหยัดหน่อย
แล้วที่พี่เปิดไฟทิ้งไว้เนี่ย มันประหยัดตรงไหน ประหยัดพลังงาน ประหยัดเงิน ช่วยชาติ